ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีค่ะนักเรียน เพลงที่นักเรียนได้ยินเมื่อสักครู่นี้นักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นเพลงอะไร อ๋อ ถูกต้องค่ะ เพลงชาติไทยนี้ของเรานี่เอง ใครตอบได้แสดงว่านักเรียนเก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ซึ่งเพลงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้ ก็จัดเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ต่อไปนะคะครูจะมาสอนในหัวข้อเรื่องธงชาติไทย ซึ่งจัดเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชาติไทยค่ะ
สัญลักษณ์ของธงชาติไทย สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทยกัน น้องๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์สามสีคืออะไร ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ที่ห้องเรียนครูการดา จะมีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศดีนะคะ ไหนครูลองทดสอบความรู้นักเรียนก่อนเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า ฝึกความช่างสังเกตกัน มีใครตอบได้ไหมคะ ว่าธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสีค่ะ
และมีสีอะไรบ้างคะ ใครรู้บ้าง
สีแดง สีขาว สีน้ำเงินครับ
เก่งมากค่ะ แล้วความหมายทั้งสามสีล่ะคะ มีใครทราบหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูมีคำตอบมาบอก ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ สีต่างๆบนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือสีแดงนั้นหมายถึง ชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
ช่วงนี้ชี้แนะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็น5แถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
นักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะ ที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่า ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หนูเคยได้ยินค่ะ
ผมก็เคยได้ยินในทีวีครับ
และพลอยกับเบิ้มรู้หรือเปล่าว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
ที่รุ่นพี่หรือนักพากย์กล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาติ ก็เพื่อให้นักเรียนทุกคน เกิดความภาคภูมิใจ ว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร และระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะ
นักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเรานั้นมีประวัติที่ยาวนาน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ อีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะ นักเรียนคะ เรียนเรื่องสีของธงชาติไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไร อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยกันไว้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย